ว้าว วันนี้เราโชคดีจังเลย เราได้มาทาน ข้าวต้มบุฟเฟ่ค่ะข้าวต้มบุฟเฟ่ ว้าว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  น่าทานไหมคะน่าทานไหมคะ ต้มบุฟเฟ่ เฮ้ยเราต้องไอ้นี่เราต้องจ่อเนาะ นี่ก็ เราโชคดีจังเลย เราได้มาทานข้าวต้มบุฟเฟ่ค่ะข้าวต้มบุฟเฟ่ บุฟเฟ่บุฟเฟ่ ดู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  เมนู บุฟเฟ่ข้าวต้มค่ะนี่บุฟเฟ่ข้าวต้ม นี่ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราเลือก นะ นี่ค่ะวันนี้เรามาทานเลย เรามาทานบุฟเฟ่ นี่ค่ะบุฟเฟ่ข้าวต้ม มันก็จะมีหลากหลายอาหารหลากหลายให้เราเลือก นี่ เห็นไหมคะบุฟเฟ่ข้าวต้ม อืม ก็จะมีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเลย ค่ะ บุฟเฟ่ข้าวต้มค่ะบุฟเฟ่ข้าวต้ม อันนี้ก็จะเป็น ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น นี่ เห็นไหมคะ อันนี้เขาจะหมดแล้วนะคะ พอดีเรามาช้าเขา เขาก็จะหมดของเขาก็จะเริ่มหมดแหละ อืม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 เห็นไหมคะ บุฟเฟ่ข้าวต้ม นี่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว นี่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว นะคะ นี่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  แล้วดูว้าวว้าวว้าวหม้อข้าวต้มหม้อข้าวต้มหม้อข้าวต้ม ว้าวอันนี้คือ อันนี้ก็ข้าวต้ม อืมอันนี้ก็จะ ผัด ข้าวผัด นะคะ บุฟเฟ่ค่ะบุฟเฟ่ เฟ่ข้าวต้ม เห็นไหมคะ ดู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 เขาวางไว้ อันนี้ก็จะเป็นแบบผัดผัก แล้วก็เราชอบเราชอบอะไรแล้วก็ เลือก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 แล้วก็ไปให้น้องเขาผัดให้ นี่จะหมดแล้วค่ะ เป็นบุฟเฟ่บุฟเฟ่ บุฟเฟ่ผัดผัก มันจะหมดแล้ว มีดอกไม้สวยๆจากกันสวยๆ นี่ วันนี้เรามาทานเมนู บุฟเฟ่ข้าวต้มจ้า บุฟเฟ่ข้าวต้ม ดูดูดูนี่ค่ะ